พลังงานที่จะช่วยทำให้คุณผ่านชีวิตที่วุ่นวายในช่วงนี้ไปได้ ลองมาเปิดไพ่รับพลังงานกันนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่า เก่งขนาดนี้ มีเสน่ห์ขนาดนี้ มีวาจาที่สามารถที่จะดึงทีมต่างๆ ดึงผู้คนต่างๆ มาช่วยได้มากมายขนาดนี้ ความวุ่นวายต่างๆ จะได้รับการจัดสรรจากการวางแผนอย่างชาญฉลาดของคุณ และการดึงผู้คนเข้ามาช่วยงานได้อย่างเหมาะสม มีระบบที่เป็นไปอย่างดี ภายในตัวของคุณเองนั้นมีพลังงานที่เหลือเชื่อมาก ใครๆ ก็อยากที่จะมาร่วมงานด้วย นอกจากนั้นหากในช่วงนี้มันมีความวุ่นวาย คุณก็ยังมีผู้ใหญ่ที่พร้อมจะเป็น backup พร้อมที่จะสนับสนุนคุณให้งานต่างๆ มันผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ลองขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานกับความวุ่นวายในตอนนี้ อือหือ มีแต่คนอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจริงๆค่ะ แล้วก็มันจะเป็นความรู้สึกว่าคุณให้เขา เขาให้คุณ เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งถ้ามีใครที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในวาระนี้นะคะ อย่าลืมที่จะตอบแทนน้ำใจของเขา ไม่ว่าจะเป็นด้วยคำขอบคุณ ด้วยของขวัญ ด้วยความรู้สึกดีๆ เป็นการเติมเต็มใจซึ่งกันและกัน งานนี้มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยการวางแผนที่ดี การมีทีมเวิร์กและการได้รับการสนับสนุนที่ดี จากเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดของคุณค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้เป็นช่วงที่มีพลังชีวิตที่ดี มีคนช่วยเหลือเยอะๆค่ะ